สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตกล่าวว่านาโตยังคงจับตาสถานการณ์ในรัสเซียอย่างใกล้ชิดแม้รัฐบาลของรัสเซียสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางด้านเยฟกินีปริโกซินผู้นำของกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์โดยมีทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกผู้นำเบลารุสทำหน้าที่คนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาไปแล้วก็ตามเยนส์ สโตลเทนเบิร์กบอกว่านาโตถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นเรื่องภายในของรัสเซียแต่กำลังสะท้อนความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ในการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ยึดครองคาบสมุทรไครเมียและเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับการที่เบลารุสประกาศให้สถานที่ลี้ภัยแก่เยฟกินีปริโกซินเลขาธิการนาโต้ก็บอกว่ากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันและจากการที่รัสเซียเริ่มการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ในเบลารุสด้วยแม้นาโต้ยังไม่พบสัญญาณว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นเตรียมใช้ขีปนาวุธซึ่งนำมาติดตั้งในเบลารุสแต่นาโต้ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ตลอดเวลาในขณะที่ทางด้านโจเซฟบอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ก็บอกว่าถึงการลุกฮือต่อต้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียของกลุ่มวักเนอร์ว่าสงครามในยูเครนเผยให้เห็นรอยร้าวภายในโครงสร้างอำนาจของรัสเซียและระบบการบริหารภายในทำเนียบของรัสเซียเองอย่างไรก็ตามการที่มหาอำนาจนิวเคลียร์อย่างรัสเซียเผชิญกับวิกฤตด้านความมั่นคงภายในแบบนี้ในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถือว่าน่าวิตกกังวลอย่างยิ่ง สถานการณ์ความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าหลายฝ่ายก็จับตามองจากกรณีที่เกิดการที่บอกว่าเยฟกินีปริโกซินหัวหน้ากลุ่มวักเนอร์นั้นจะก่อการกบฏแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วการเจรจาตกลงนั้นสามารถยุติความขัดแย้งกันได้ก็ตามแต่เวลานี้ฝากฝั่งของนาโต้เองฝากฝั่งของสหรัฐอเมริการวมถึงฝากฝั่งของยูเครนนั้นก็กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดในขณะที่ฝากฝั่งของยูเครนโดยวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นออกมาบอกนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกำลังบ่งบอกถึงความอ่อนแอภายในรัสเซียบ่งบอกถึงความอ่อนแอของการปกครองภายใต้ระบอบของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นและก็กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่บางส่วนนั้นกำลังมองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันอาจจะเป็นแผนการบางสิ่งบางอย่างที่ทางด้านผู้นำรัสเซียนั้นได้มีการล่วงรู้กับทางด้านฝากฝั่งของเยฟกินีปริโกซินซึ่งเคยเป็นอดีตเพื่อนรักกันซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมสถานการณ์นั้นเนี่ยมันคลี่คลายได้โดยง่ายดายไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อและปริโกซินนั้นก็ยอมที่จะเอาตัวเองนั้นเนี่ยครับและก็ทหารอีกจำนวนหนึ่งนั้นไปอยู่ที่เบลารุสซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่ครับ